เสียงหมูหันนี่วะเอ้ยสัตว์เอ้ยเอ้ยเอ้ย มึงอยู่ตรงนี้ หมัดมือแดงหมูหัน เอ้ยอะไรวะ ไปดีกว่าวะ จะไปทางไหนวะเนี่ย รถเฮ้ยรถ หมูหันหมัดขยะไหนไหนหมูหันอยู่ไหนมาว่างไหม ไหนไหนอยู่ไหน แขวงมันเคี้ยวหัก ไปนี่หมูหัน แตก โอ้ยเชี่ย มันมีในแอมอยู่หรอ โอ้ยรถเจ๋งว่ะแมวขับไม่เป็น โอ้ยไฮโซหมู ได้ปืนนี่ ได้ปืนเหรอนี่กาก อะไรฮะอะไรอะไร พกวีแดงดีกว่า นี่ตุ๊กแกโดนสอยครับตุ๊กแกโดนสอยกูนี่ตุ๊กแกอะไร นี่ตุ๊กแกโดนสอย ตาย ตุ๊กแกไอหมูดับอนาถ เอาวับได้อีก ละลายแล้วกู เอ้ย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  มา มา สัตว์กูต้องการลูกซองซอง ซอง ลูกซองกู แบง แบง นี่
I promised to kill you last.
โอ้ยอย่าอย่าอย่านะอย่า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 นะอย่า เอาสัตว์กูโดนลุมสัตว์โอ้ตาย โถ เอาใหม่ให้เอาใหม่ใหม่โอ้ยกูตายเลยวะ โอ้ย มาลุยกันต่อโอ้ย ลืมไหมลืมไหม เจอลูกซองจากขยะ ปลาใส่หมูหันเมื่อกี้นะครับ เจ้าโอ้ยเอาเฮ้ยเอาโดดพลาดโดดพลาดมึงเอ้ยอะไร ต้องมาไหม เตรียมปลาใส่มาเลย มาลงมา มาแล้วมา เอาสลิงออกมา สลิงมา ตึ้มนี่เป็นไงนี่หักเลือดเหรอ ต่อย นี่ ไป นี่เต็ม หล่นลงมา ไหนตุ๊กแกคิวต่อไปตุ๊กแกมา ตุ๊กแก นี่ ทำอะไรทำอะไร นี่
When you get to hell, tell 'em Duke sent you.
ทำอะไร เล่นกับดูเหรอฮะ ไหนตุ๊กแกวับไหนตุ๊กแกวับ ตุ๊กแกวับ มา ดีแฝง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 ตาย ตุ๊กแกวับตายหนึ่ง
It's all in the reflexes.
เล่นกูทำไมเอ้า สัตว์ มาโผล่มา โผล่มาแล้วเหรอนี่ตาย
Step right up and get some.
มาอีกมา เดี๋ยวอยู่ห่างอยู่ห่างไว้โดนลุมอีก โผล่มาแล้วเหรอมึง โผล่มาแล้วเหรอมึงมา นี่
Hail to the king, baby.
กูคือราชาเว้ยฮ่าฮ่าฮ่า อะไรวะ อ้าวไม่เปิดเมื่อไหร่วะ โอ้ยจ้า โอ้ย อย่าบิช มันต้องมีอะไรอีกแน่นอนอะ เสียงนี้แน่ โอ้ยเดี๋ยวตกไปตกไปไม่เอาไม่เอาเฮ้ยเฮ้ยจะตกตกสัตว์สัตว์สัตว์ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปไป โอเค ว้าวเฮ้ยสตีลอย เอ้ยยาที่แรงกับไว้ก็ โอเคเดี๋ยว มา แกแตกกระจายครับ แหม
Oh yeah, there's more where that came from.
ไหนไหนตุ๊กแกไหนมันอยู่ไหน ไปจิ้วไปไกลมาผมมาแล้วผมมาแล้ว เฮ้ยโชว์หลบหลบเหรอมึงนี่แตก กระจาย
Time to paint the town red.
เดี๋ยววะ ผมมองไม่เห็นอ้าวเฮ้ยลอยได้เฮ้ยหมูหมูหมู อ้าวหมูแตกกระจาย
Ooh, nasty.
อ้าว สัตว์ ก็ฉลาดนะมึง ไหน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 ตัวลอยไหนอยู่ไหน เอาวับวับ วับวับอ่ะมา แฝง แฝง ตาย <coughs> ตายเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยชีวิต เฮ้ยหมูหมู แกมากับหมู เอ้าเฮ้ยเฮ้ยแขนหมูติดสัตว์ เอาเอาโอ้ย ตายหมูตุ๋น นี่
Squeal harder next time.
เฮ้ยสเตอรอย ต่อยทีนึง นี่ สเตอรอยนี่แน่ ไปไหนต่อดีวะYeah bitch ขึ้น เซฟแล้วครับไม่ต้องมาเล่นไม่ต้องเริ่มเล่นใหม่เว้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ย นี่ ชาร์กรีฟ ไปสุดยอด โอ้โห ช่างใหญ่เหลือเกินครับไอ คาสิโนของเรา Lady Killer เนี่ย สุดยอดเหลือเกินครับ มาลองมาดูกันต่อนะครับ ชาร์กรีฟสวัสดี เอ้ยเจอตุ๊กแกเลยสัตว์ ใช่ไงตุ๊กแกเลย นี่ เฮ้ยใจกันใจกันใจกันกู ไม่เอาออกไปนี่ หมื่นหมื่นหมื่น ต่อยทีหายมือเลยหลับยาว โอเครู้ไปยูริไหนอีกแล้ว หลายคนจะไม่รู้ครับว่ายูริไปบ้างนะครับในศัพท์การ์ตูนก็คือ ยูริก็คือ ผู้หญิง กับผู้หญิง สั้นพอละ เดี๋ยว20มัน รายการละ18บวกไม่เอาไม่อยากเพิ่มเรทไม่อยากเพิ่มเรทไม่เอาเดี๋ยวเดือดร้อนเดี๋ยวเดือดร้อนโดนบล็อกอีก เสียหายนี่ โอ้ ไวนะมึง อ๋ออะไรวะเนี่ย อ๋ออะไรวะเครื่องเล่นเหรอวะ เฮ้ยน่าสนว่ะ อ้าวเฮ้ยใครวะ อ้าว นี่อะไรวะ อ๋อ เอ้า เดี๋ยวนะ อ๋อขึ้นอ๋อ แตกฉานละ ต้องเคลื่อนเข้าไปใช่ไหมไม่ กูต้องเล็งปืนไปครับมึงแล้วก็บึ้ม แล้วเล่นเล่น เอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า ไม่ ไป เดี๋ยว ไปกดมั่ว ไม่ต้องอย่างนี้สิ ฟองว่าวฟองว่าวฟองว่าว